แสงริบหรี่ที่ปลายจอ เสียงเข็มนาฬิกาบนฝาผนังไม้สักเก่าแก่ในบ้านทรงไทย ประยุกต์กลางเมืองเชียงใหม่ เดินติ๊กตอก ติ๊ก ติ๊กตอก แข่งกับเสียงจิ้งหรีดเรไรที่กรีดกรายมาจากสวนยอมยามค่ำคืน หญิงไม้วัยหกสิบสามปี อดีตข้าราชการครูผู้เป็นที่รักของลูกศิษย์ บัดนี้นั่งอยู่บนเก้าอี้ไว้ตัวโป๊ดแสงสีฟ้าจากหน้าจอสมาร์ทโฟนอาบร่างเธอในความมืดสลัว มันเป็นแสงสว่างเพียงไม่กี่อย่างที่ส่องเข้ามาในชีวิตอันเงียบเหงาของเธอ นับตั้งแต่ครูใหญ่สมชาย สามีผู้เป็นดังร่มโพธิ์ร่มไทรจากไปอย่างไม่มีวันกลับเมื่อสามปีก่อน บ้านหลังใหญ่ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของสามี และเสียงวิ่งเล่นของพลอยลูกสาวคนเดียวบัดนี้กลับเงียบเชียบจนน่าใจหายอาราธรหายใจ ยาวความทรงจำเก่าเทนไหลบ่าเข้ามาในห้วงคำหนึ่งภาพสามีรดน้ำต้นไม้ภาพพลอยทำการบ้านที่โต๊ะกินข้าว ทุกอย่างยังคงชัดเจน ราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน แต่ความเป็นจริงคือพลอยโตเป็นสาวทำงานเป็นกราฟิกดีไซเนอร์อนาคตไกลในเมืองหลวงที่วุ่นวายนั้นด้านครั้ง ถึงจะได้ปลีกตัวกลับมาเยี่ยมแม่ ทิ้งให้อารยาต้องต่อสู้กับความเงียบ และความเหงาตามลำพัง เธอเคยลองหากิจกรรมทำทั้งเข้าชมรมผู้สูงอายุ ทั้งไปวัดทำบุญ แต่มันก็ช่วยได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเมื่อกลับมาถึงบ้าน ความว่างเปล่าก็โถมเข้าใส่เช่นเดิม จนกระทั่งพลอยตัดสินใจซื้อสมาร์ทโฟนให้เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อปีก่อน และสอนเธอรู้จักโลกของ Facebook มันกลายเป็นเพื่อนใหม่เป็นหน้าต่างบานใหม่ ที่เปิดให้เธอได้เห็นโลกภายนอก ได้เชื่อมต่อกับลูกศิษย์เก่า และที่สำคัญที่สุด มันช่วยฆ่าเวลาในแต่ละวันที่ผ่านไปอย่างเชื่องช้า นิ้วที่เริ่มปรากฏริ้วรอยแห่งวัยค่อยๆปัดหน้าจอ เลื่อนดูเรื่องราวชีวิตของผู้คนมากมาย บ้างก็ไปเที่ยวต่างประเทศบ้างก็กินอาหารหรูหราบ้างก็โพสต์รูปครอบครัวสุขสันต์อารยายิ้มบางๆ แต่ในใจกลับรู้สึกวูบโหวงเธอเลื่อนผ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหน้าจอหยุดอยู่ที่แฟนเพจของธีรพัฒน์ดาราหนุ่มหน้าใสขวัญมหาชนที่เธอกำลังติดละครเย็นของเขาอย่างงอมแงม รอยยิ้มของเขาใบหน้าหล่อเหลาและบทบาทพระเอกผู้แสนดีทำให้หัวใจที่แห้งเหี่ยวของเธอชุ่มชื่นขึ้นมาอย่างน่าประหลาด เธอกดไลค์ทุกโพสต์แชร์ทุกเรื่องราว และพิมพ์ข้อความชื่นชมส่งกำลังใจให้เขาเสมอ โดยไม่เคยคาดหวังสิ่งใดตอบแทน แต่คืนนั้น คืนที่อากาศเย็นสบายกว่าทุกคืน มีเสียงแจ้งเตือนที่ไม่คุ้นเคยดังขึ้นบนหน้าจอ ข้อความจาก Messenger ปรากฏชื่อธีรพัฒน์วนเวช พร้อมรูปโปรไฟล์เดียวกับในแฟนเพจ สวัสดีครับ คุณอารยา ผมธีรพัฒน์นะครับ เห็นคุณอารยาติดตามและให้กำลังใจผมมาตลอด เลยอยากจะทักทายและขอบคุณจากใจจริงครับ อารยาหัวใจแทบหยุดเต้น เธอขยี้ตาอ่านข้อความนั้นซ้ำไปซ้ำมาสามรอบ เป็นไปได้อย่างไร ดาราใหญ่จะมาทักทายคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยนะ ความสงสัยปะปนกับความตื่นเต้นอย่างรุนแรง เธอรีบหายใจลึกๆตั้งสติ แล้วบรรจงพิมพ์ตอบกลับไปอย่างประหม่า สวัสดีค่ะคุณธีรพัฒน์ไม่คิดไม่ฝันเลยค่ะ ว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ในขณะเดียวกัน ณ คอนโดมิเนียมหรูหราฟ้าใจกลางกรุงเทพมหานคร หนุ่มออฟฟิศแผนกการตลาดวัย ยี่สิบแปด ปี กำลังขมวดคิ้ว จ้องหน้าจอแล็ปท็อป กราฟตัวเลขสีแดงฉานบนหน้าจอสะท้อนความล้มเหลวในการลงทุน หุ้นครั้งล่าสุดของเขาเงินโบนัสที่หวังว่าจะนำมาโปะ ค่าผ่อนคอนโดหายวับไปกับตาความกดดันจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นทุกวัน ภาระหนี้สินและความคาดหวังจากครอบครัวที่ต่างจังหวัดถาโถมเข้าใส่จนเขาแทบหายใจไม่ออกงานประจำที่ทำอยู่ แม้จะมั่นคง แต่ก็ให้ผลตอบแทนไม่ทันใจ ความฝันที่จะมีชีวิตที่สุขสบาย เป็นเจ้าของกิจการ มีอิสรภาพทางการเงิน มันดูห่างไกลเหลือเกิน เขาถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่ายปิดหน้าจอหุ้น แล้วเปิด Facebook เข้ากลุ่ม รวยด้วยคริปโตหนึ่งปอย X และกลุ่ม ไลน์ นักเทรดขั้นเทพ เขาสรรหาข้อมูลทุกวันหวังจะเจอเหรียญมีมี meme coin หรือโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่จะทำให้เขารวยได้ได้ในชั่วข้ามคืน เหมือนเรื่องเล่าตามอินเทอร์เน็ต ความสงสัยปะปนกับความตื่นเต้นอย่างรุนแรง เธอรีบหายใจลึกติกตั้งสติ แล้วบรรจงพิมพ์ตอบกลับไปอย่างประหม่า สวัสดีค่ะคุณธีรพัฒน์ ไม่คิดไม่ฝันเลยค่ะ ว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ในขณะเดียวกันณคอนโดมิเนียมหรูหราฟ้าใจกลางกรุงเทพมหานคร หนุ่มออฟฟิศแผนกการตลาดวัย ยี่สิบแปด ปีกำลังขมวดคิ้วจ้องหน้าจอแล็ปท็อป กราฟตัวเลขสีแดงฉานบนหน้าจอ สะท้อนความล้มเหลวในการลงทุน หุ้นครั้งล่าสุดของเขา เงินโบนัสที่หวังมาโปะค่าผ่อนคอนโดวับไปกับตาความกดดันจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นทุกวัน ภาระหนี้สิน และความคาดหวังจากครอบครัวที่ต่างจังหวัดถาโถมเข้าใส่ จนเขาแทบหายใจไม่ออก งานประจำที่ทำอยู่แม้จะมั่นคง แต่ก็ให้ผลตอบแทนไม่ทันใจ ความฝันที่จะมีชีวิตที่สุขสบาย เคยเตือนเขาหลายครั้งไอ้ธนินมึงเลิกฝันกลางวันได้แล้ว ของฟรีไม่มีในโลก การลงทุนมันมีความเสี่ยงนะเว้ย การลงทุนมันมีความเสี่ยงนะเว้ย โดยเฉพาะคริปโตเนี่ย ตัวปั่นทั้งนั้น แต่ธนินไม่เคยฟัง เขามองว่ากวินเป็นพวกหัวโบราณ ขี้กลัว ไม่กล้าได้กล้าเสีย ถ้าไม่เสี่ยง แล้วเมื่อไหร่จะรวยวะ เขาเถียงเพื่อนเสมอคืนนั้น ในกลุ่มไลน์ที่เงียบเหงามาหลายวัน จู่ก็มีข้อความหนึ่งปรากฏขึ้นจากโปรไฟล์อเล็กซานเดอร์เชน รูปโปรไฟล์เป็นชายชาวตะวันตกวัยกลางคน สวมสูทหรู ดูน่าเชื่อถือ ข้อความนั้นเป็นการแนะนำโปรเจกต์เหรียญ Phoenix Coin ที่กำลังจะเปิดตัว พร้อมคำโฆษณาชวนเชื่อ โอกาสเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ Phoenix Coin คืออนาคตแห่งวงการ DeFi ด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนล้ำสมัย รับประกันผลตอบแทนขั้นต่ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ภายในหนึ่งเดือน เปิดรับนักลงทุนกลุ่มแรกจำนวนจำกัด ธนินตาเป็นประกาย หัวใจเต้นแรงนี่แหละ นี่คือโอกาสที่เขารอคอย แม้จะมีความลังเลอยู่บ้าง แต่คำว่ารับประกันผลตอบแทนและจำนวนจำกัด มันช่างเย้ายวนเหลือเกินเขารีบกดเพิ่มเพื่อนอเล็กซานเดอร์เชน และส่งข้อความไปทันที สนใจโปรเจกต์ Phoenix Coin ครับ ไม่ทราบว่าต้องเริ่มต้นอย่างไร ไกลออกไป นั่นอาคารพาณิชย์เก่าซอมซ่อแห่งหนึ่งในเมืองเมียวดี ประเทศเมียนมา ชายหนุ่มผู้ใช้ชื่อพยัคฆ์นั่งอยู่ท่ามกลางกองอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และสายไฟที่ระโยงระยาง ควันบุหรี่ลอยคละคลุ้ง หน้าจอคอมพิวเตอร์หลายจอแสดงโปรไฟล์ Facebook ไลน์ และแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เขาใช้ในการทำงาน เขายกยิ้มมุมปากอย่างเย้ยหยัน เมื่อเห็นข้อความจากครูเกษียณผู้โดดเดี่ยว และหนุ่มออฟฟิศผู้กระหายความสำเร็จ เด้งขึ้นมาพร้อมๆกัน ปลาสองตัวกำลังจะมาติดเบ็ด พยัคฆ์ไม่ใช่แค่นักต้มตุ๋นธรรมดา เขาคือศิลปินแห่งโลกไซเบอร์ เขาศึกษาจิตวิทยาเหยื่ออย่างลึกซึ้ง รู้ว่าต้องใช้คำพูดแบบไหน รูปภาพแบบไหน หรือแม้กระทั่งเสียง แบบไหน เพื่อสร้างความไว้วางใจและควบคุมอารมณ์ของเป้าหมาย เขามีทีมงานที่คอยสร้างโปรไฟล์ปลอม คอยตอบแชท และมีโปรแกรมเมอร์ที่คอยสร้างแอปพลิเคชันลงทุนปลอมที่ดูแนบเนียน เขารู้ว่าคืนนี้ การแสดงรอบใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น บทสนทนาระหว่างอารยาและธีรพัฒน์ พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จากการขอบคุณกลายเป็นการพูดคุยเรื่องสัพเพเหระจากเรื่องงานเรื่องละครก็เริ่มล่ามมาถึงเรื่องส่วนตัว เขาเล่าว่าชีวิตดารานั้นไม่ได้สวยหรูอย่างที่เห็น ต้องทำงานหนัก เจอแรงกดดัน และบ่อยครั้งก็รู้สึกโดดเดี่ยว อารยารู้สึกสงสารและเห็นใจจับใจ เธอรับฟังทุกเรื่องราวให้กำลังใจและมอบคำปลอบโยนอย่างจริงใจ คุณป้าเป็นเหมือนโอเอซิสของผมเลยนะครับ คุยด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ ไม่เหมือนคนอื่นดินที่เข้ามาหาผม เพราะผลประโยชน์ ข้อความนี้ทำให้อารยารู้สึกพิเศษเธอไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองสำคัญขนาดนี้มาก่อน วันหนึ่งธีรพัฒน์ส่งข้อความเสียงมาหาเธอเป็นครั้งแรก สวัสดีครับ คุณป้า พยัคฆ์ไม่ใช่แค่นักต้มตุ๋นธรรมดา เขาคือศิลปินแห่งโลกไซเบอร์ เขาศึกษาจิตวิทยาเหยื่ออย่างลึกซึ้ง รู้ว่าต้องใช้คำพูดแบบไหนรูปภาพแบบใดหรือแม้กระทั่งเสียง แบบไหนเพื่อสร้างความไว้วางใจและควบคุมอารมณ์ของเป้าหมาย เขามีทีมงานที่คอยสร้างโปรไฟล์ปลอม คอยตอบแชท และมีโปรแกรมเมอร์ที่คอยสร้างแอปพลิเคชันลงทุนปลอมที่ดูแนบเนียน เขารู้ว่าคืนนี้การแสดงรอบใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น บทสนทนาระหว่างอารยาและธีรพัฒน์พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จากการขอบคุณกลายเป็นการพูดคุยเรื่องสัพเพเหระจากเรื่องงานเรื่องละครก็เริ่มลามมาถึงเรื่องส่วนตัว พอดีผมเพิ่งถ่ายละครเสร็จเหนื่อยมากๆเลย แค่อยากได้ยินเสียง เออ ไม่ใช่สิ แค่อยากส่งเสียงมาทักทายครับ น้ำเสียงนั้นทุ้มนุ่มนวลและเหมือนกับเสียงของธีรพัฒน์ในละครไม่มีผิดเพี้ยน อารยาเปิดฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่าหัวใจพองโตด้วยความสุข เธอไม่รู้เลยว่านั่นคือเสียงที่สร้างขึ้นจากโปรแกรม เอ ไอ สังเคราะห์เสียงที่พยัคฆ์ลงทุนซื้อมา การขอเงินครั้งแรกเกิดขึ้นอย่างแนบเนียน พอดีผู้จัดการผมลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่กองถ่ายครับ คุณป้าผมต้องรีบไปงานต่อ แต่ไม่มีเงินติดตัวเลย รบกวนคุณป้าช่วยโอนค่าแท็กซี่ให้สักห้าร้อยบาทได้ไหมครับ เดี๋ยวถึงงานแล้วผมจะรีบโอนคืนให้ อารยาโอนให้ทันทีโดยไม่ลังเล แม้ว่าเขาจะไม่ได้โอนคืน เธอก็ไม่ได้ทวงถาม เพราะรู้สึกว่าได้ช่วยเหลือดาราที่เธอชื่นชอบ และนั่นคือจุดเริ่มต้นจากคำว่ากลายเป็นคานสองพันและห้าพันบาท ด้วยเหตุผลต่างๆ นานา ทั้งค่าอาหารกองถ่าย ค่าเสื้อผ้า หรือบริจาคช่วยมูลนิธิที่ดูแล ทางด้านธนินพอร์ตลงทุน Phoenix Coin ของเขาเติบโตอย่างงดงาม เฮิมแบรมีทีวีบอดิงวุนวีเธอคอหน้าจอปลอมอเล็กซานเดอร์เชนทำหน้าที่โค้ชได้อย่างยอดเยี่ยมเขาส่งกราฟวิเคราะห์ส่งข่าววงใน และแม้กระทั่งวิดีโอคอลสั้นช่ำซึ่งเป็นดีปเฟกที่ภาพไม่ชัดและสัญญาณติดดับ เพื่อยืนยันความน่าเชื่อถือธนินลงเชื่อสนิทใจ เขาเริ่มถอนเงินจากหุ้นตัวอื่นโยกเงินเก็บ และแม้กระทั่งยืมเงินเพื่อนสนิท อย่างกวินอารยาเปิดฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่า หัวใจพองโตด้วยความสุข เธอไม่รู้เลยว่านั่นคือเสียงที่สร้างขึ้นจากโปรแกรม เอ ไอ สังเคราะห์เสียงที่พยัคฆ์ลงทุนซื้อมา การขอเงินครั้งแรกเกิดขึ้นอย่างแนบเนียน พอดีผู้จัดการผมลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่กองถ่าย ครับคุณป้าผมต้องรีบไปงานต่อ แต่ไม่มีเงินติดตัวเลยรบกวนคุณป้า ช่วยโอนค่าแท็กซี่ให้สักห้าบาทบาทได้ไหมครับ เดี๋ยวถึงงานแล้วผมจะรีบโอนคืนให้ให้ อารยาโอนให้ทันทีโดยไม่ลังเล แม้ว่าเขาจะไม่ได้โอนคืน เธอก็ไม่ได้ทวงถาม เพราะรู้สึกว่าได้ช่วยเหลือดาราที่เธอชื่นชอบ และนั่นคือจุดเริ่มต้น จากห้ามร้อยกลายเป็นหนึ่งแสนสองแสนและห้าแสนบาท ด้วยเหตุผลต่างๆ นานา ทั้งค่าอาหารกองถ่าย ค่าเสื้อผ้า หรือบริจาคช่วยมูลนิธิที่ดูแล ทางด้านธนิน พอร์ตลงทุน Phoenix Coin ของเขาเติบโตอย่างงดงาม บนหน้าจอปลอม อเล็กซานเดอร์เชนทำหน้าที่โค้ชได้อย่างยอดเยี่ยม เขาส่งกราฟวิเคราะห์ส่งข่าววงใน และแม้กระทั่งวิดีโอคอลสนุกสักเพื่อมาเติมพอร์ต ตามคำแนะนำของเชน คุณคือลูกศิษย์คนโปรดของผมเลยธนิน เชนพิมพ์ชม คุณมีสัญชาตญาณที่ดีมาก ตอนนี้เรากำลังจะเปิดรอบ วี ไอ พี สำหรับนักลงทุนกลุ่มแรกเท่านั้น ถ้าคุณลงเพิ่มอีก ห้าสิบพันบาท คุณจะได้สิทธิ์เข้าถึงข้อมูลเชิงลึก และทำกำไรได้เร็วกว่าคนอื่น ธนินไม่รอช้าเขาโอนเงิน ห้าสิบพันบาทไปทันที เขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนักลงทุนระดับพระกาฬกำลังก้าวสู่ความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว เขาลืมคำเตือนของกวินจนหมดสิ้นพลอยเริ่มรู้สึกว่าแม่เปลี่ยนไปมากเกินไป แม่ดูหมกมุ่นกับโทรศัพท์พูดถึงแต่ธีรพัฒน์และเริ่มมีท่าทีปกปิด เมื่อเธอถามถึงเรื่องเงิน เธอตัดสินใจแอบดูบัญชีธนาคารของแม่ แล้วก็ต้องตกใจเงินเก็บที่ควรจะมีอยู่หลายแสนบาทกลับลดลงไปเกือบครึ่ง เมื่อเธอเค้นถามอารยาก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ นี่มันเงินของแม่ แม่จะใช้อะไรก็ได้ แกไม่มีสิทธิ์มายุ่ง ธีรพัฒน์เขาเป็นคนดี เขาลำบากจริงๆ แม่แค่ช่วยเขา แม่คะ ดาราที่ไหนเขาจะมาขอเงินแฟนคลับแบบนี้ นี่มันแปลกเกินไปแล้ว นึกว่าแม่โดนหลอกแน่ พลอยพยายามอธิบายด้วยเหตุผล แต่กำแพงแห่งความเชื่อมั่นและความเหงาของอารยาสูงเกินไป พลอยจนปัญญา เธอรู้ว่าพูดไปแม่ก็ไม่เชื่อ เธอจึงเริ่มสืบหาข้อมูลด้วยตัวเอง เธอเอารูปโปรไฟล์ธีรพัฒน์ไปค้นใน Google และพบว่ามันถูกใช้ในหลายบัญชีปลอม เธอเริ่มรวบรวมหลักฐาน และได้เข้าไปกลุ่ม และได้เข้าไปกลุ่ม รู้ทันภัยไซเบอร์ เพื่อขอความช่วยเหลือกวินเองก็กลุ้มใจไม่แพ้กัน ธนินเริ่มหลบหน้าเขาพูดจาไม่รู้เรื่อง และดูเหมือนกำลังมีปัญหาทางการเงินอย่างหนัก แต่ก็ยังคงใช้ชีวิตหรูหราเกินตัว กวินพยายามตรวจสอบแอปลงทุนที่ธนินใช้และโดยคลยความรู้ด้านไอทีเขาพบช่องโหว่หลายอย่าง มันดูเหมือนแอปที่สร้างขึ้นมาอย่างรู้วก เล่นรู้รัวเดิน และเซิร์ฟเวอร์ก็ตั้งอยู่ในต่างประเทศ เขาลองค้นหาชื่ออเล็กซานเดอร์เชนและ Phoenix Coin ก็ไม่พบข้อมูลที่น่าเชื่อถือในแวดวงการลงทุนระดับโลกเลย มีแต่โพสต์โฆษณาตามกลุ่มต่างๆ เท่านั้น เขามั่นใจว่าเพื่อนกำลังถูกหลอก เขาตัดสินใจเข้าไปกลุ่มรู้ทันภัยไซเบอร์ เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม และที่นั่นเอง เขาได้พบกับโพสต์ของพลอย เมื่อทั้งสองแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน จิ๊กซอว์ทั้งหมดก็เริ่มต่อติดกัน พวกเขามั่นใจว่าเป็นฝีมือของแก๊งเดียวกัน เวลาเหลือน้อยเต็มที พวกเขาต้องรีบทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่อารยาและธนินจะสูญเสียทุกอย่างไป พยักรู้ดีว่าเหยื่อกำลังจะถึงขีดจำกัด เขาต้องรีบเกี่ยวปลาตัวใหญ่ให้ได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะพัง เขาจึงสร้างสถานการณ์บีบคั้นครั้งสุดท้าย คุณป้าครับ ช่วยผมด้วย แม่ผมอาการหนักมากต้องผ่าตัดด่วนคืนนี้ แต่ผมยังขาดเงินอยู่สองร้อยบาท ถ้าไม่ได้เงินนี้ แม่ผมต้องแย่แน่ ถือว่าผมขอยืมนะครับ ได้โปรดช่วยผมเถอะ เสียง เอ ไอ ที่ดัดแปลงให้ฟังดูร้อนรนและสิ้นหวังถูกส่งไปหาระยะธนิน โอกาสสุดท้ายจริงๆ วานใหญ่ confirm แล้ว ถ้าคุณลงเพิ่มอีกห้าร้อยล้านบาท ภายในหนึ่งชั่วโมง พอร์ตคุณจะกลายเป็นสิบล้านทันที โอนตอนนี้เลย ช้ากว่านี้อดนะ ข้อความตัวหนาสีแดงถูกส่งไปหาธนินอารยาสลาย เธอรักและสงสารธีรพัฒน์เหมือนลูกชายคนหนึ่ง เธอไม่สามารถทนเห็นเขาเจ็บปวดได้ แม้จะรู้ว่ามันคือเงินเก็บก้อนสุดท้าย แต่เธอก็ตัดสินใจที่จะช่วยเขาสัญญากับเธอแล้วว่าจะคืนให้ เธอรีบแต่งตัวคว้าสมุดบัญชีแล้วตรงไปยังธนาคารที่ใกล้ที่สุดธนินตาพร่ามัว ตัวเลขสิบล้านลอยวนอยู่ในหัว เขาไม่มีเงินห้าร้อยแทนบาท แต่เขาจะยอมแพ้ไม่ได้ นี่คือโอกาสเดียวในชีวิต เขาตัดสินใจทันที เขาจะเอาคอนโหดไปจำนอง เขารีบค้นหาสินเชื่อด่วนอนุมัติไว้ใน Google แล้วรีบโทรศัพท์ไปทันที พลอยและกวินรีบนำหลักฐานทั้งหมดไปที่บกคปอด สารวัตรวิชัยเห็นแววตาที่ร้อนรน และหลักฐานที่แน่นหนา เขาก็รู้ทันทีว่านี่คือคดีใหญ่และเร่งด่วน เราต้องหยุดพวกเขาให้ได้ เขาสั่งการทีมงานอย่างรวดเร็ว ทีมหนึ่งประสานงานกับธนาคารเพื่อระงับการทำธุรกรรมที่น่าสงสัย อีกทีมหนึ่งแกะรอย ไอ พี address และเส้นทางการเงินอีกทีมหนึ่งเตรียมกำลังบุกไปยังสำนักงานสินเชื่อ และติดตามรถของอารยาฉากแห่งความตึงเครียดเริ่มต้นขึ้น อารยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ พนักงานกำลังตรวจสอบเอกสาร เธอกำลังจะจดปากกาเซ็นชื่อ พลันนั้นเอง ประตูธนาคารก็ถูกเปิดออกพลอย และตำรวจวิ่งเข้ามา แม่คะ หยุดเดี๋ยวนี้ อารยาตกใจสุดขีด ปากกาหลุดจากมือธนินนั่งรอผลอนุมัติสินเชื่อด้วยใจที่เต้นระรัว พนักงานบอกว่าอีกไม่เกินสิบนาทีจะได้เงิน เขากำลังจะส่งข้อความบอกเช่นให้เตรียมพร้อม แต่แล้วกวินและตำรวจก็กรูเข้ามาในห้อง ธนิน พอได้แล้ว มึงโดนหลอก ธนินหน้าถอดสี ร่างกายแข็งทื่อ พยักเฝ้าหน้าจอ รอคอยเสียงแจ้งเตือนเงินเข้า แต่แล้วทุกอย่างก็เงียบงัน เขารู้ทันทีว่าเกมจบแล้ว เขาสบออกมาอย่างหงุดหงิด กดปุ่มทำลายข้อมูลทั้งหมด คว้ากระเป๋าเป้ แล้วหายลับไปกับความมืดของเมืองชายแดน ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าและความเจ็บปวดให้แก่เหยื่อของเขา หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ที่บกปอด บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบงัน อารยาและธนินนั่งเผชิญหน้ากันเป็นครั้งแรก ความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามา ทั้งความอับอาย ความโกรธ ความเสียใจ และความรู้สึกเหมือนคนโง่เขลาพลอย และกวินนั่งอยู่ข้างคอยปลอบโยนสารวัตรวิชัยเดินเข้ามาพร้อมเอกสารในมือ เราอายัดบัญชีมาได้บางส่วนครับ แต่เงินส่วนใหญ่ถูกโอนออกไปหมดแล้ว โอกาสที่จะได้คืนคงจะยากมาก เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบแหบแต่แฝงไปด้วยความเห็นใจ ผมเข้าใจความรู้สึกของพวกคุณนะครับ แต่ขอให้รู้ไว้ว่าพวกคุณไม่ใช่คนแรก และคงไม่ใช่คนสุดท้ายที่ตกเป็นเหยื่อ สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้จากมันและก้าวต่อไปให้ได้ อารยามองหน้าธนินน้ำตาคอยใช่ออกมา ธนินก้มหน้าลง ไม่กล้าสบตาใคร พลอยบีบมือแม่เบาลำกวินตบไหล่เพื่อน ไม่เป็นไรนะมึง เริ่มใหม่ได้ การพบกันครั้งนั้น แม้จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยา อารยาและธนินได้แบ่งปันเรื่องราว ได้ระบายความรู้สึก และได้รู้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง อารยากลับไปเชียงใหม่ เธอเริ่มเปิดใจคุยกับพลอยมากขึ้น เธอเลิกเล่น Facebook แฟนเพจดารา แต่หันมาเข้าร่วมกลุ่มรู้ทันภัยไซเบอร์ บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบงันอารยาและธนินนั่งเผชิญหน้ากันเป็นครั้งแรก ความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามา ทั้งความอับอาย ความโกรธ ความเสียใจ และความรู้สึกเหมือนคนโง่เขลาพลอยและกวินกวินนั่งอยู่ข้างคอยปลอบโยนสารวัตรวิชัยเดินเข้ามาพร้อมเอกสารในมือ เราอายัดบัญชีมาได้บางส่วนครับ แต่เงินส่วนใหญ่ถูกโอนออกไปหมดแล้ว โอกาสที่จะได้คืนคงจะยากมาก เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบแลบ แต่แฝงไปด้วยความเห็นใจ ผมเข้าใจความรู้สึกของพวกคุณนะครับ แต่ขอให้รู้ไว้ว่าพวกคุณไม่ใช่คนแรก และคงไม่ใช่คนสุดท้ายที่ตกเป็นเหยื่อ สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้จากมัน และก้าวต่อไปให้ได้ อารยามองหน้าธนินน้ำตาคอยคล้ายไหลออกมา ธนินก้มหน้าลงไม่สบตาใคร พลอยบีบมือแม่เบาว่ากวินตบไหล่เพื่อน ไม่เป็นไรนะมึง เริ่มใหม่ได้ เธอใช้ประสบการณ์ของตัวเองเป็นอุทาหรณ์เตือนเพื่อนทึนและคนรู้จักให้ระวังภัยออนไลน์ เธอค้นพบว่าการช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นการเยียวยาตัวเองที่ดีที่สุด ธนินกลับไปตั้งใจทำงาน เขาเลิกฝันถึงทางลัด และเริ่มศึกษาเรื่องการลงทุนอย่างจริงจังและรอบคอบมากขึ้น เขากลับมาสนิทกับกวินเหมือนเดิม และขอบคุณเพื่อนที่ไม่เคยทิ้งเขาไปไหน ส่วนพยัคฆ์ใครจะรู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เขากำลังสร้างโปรไฟล์ใหม่ เตรียมเรื่องเล่าใหม่ และมองหาเหยื่อรายต่อไป แสงริบหรี่ที่ปลายจอยังคงส่องสว่างอยู่เสมอในมุมมืดของโลกไซเบอร์ มันคือแสงแห่งความหวังปลอมเมาที่รอวันจะแผดเผาหัวใจที่อ่อนแอ และโหยหาให้มอดไหม้ไปพร้อมกับความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง